2 ปีแล้ว
วันนี้มาถ่ายรายการท่องเที่ยวนะ
ได้ยัง
นี่พิธีกรนี่ครับนี่พิธีกรนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราเป็นพิธีกรนะคะ <laughs> เราไปฟังคนนู้นพูดเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะโอเคฮะ
นี่นะคะ ดอกนี้เป็นดอก
เวนด้านะครับ
ชื่อว่า
เวนด้า
เข้ามาข้างในเลยไหม
เวนด้าครับวันนี้สกุลเวนด้าฮะ
แวนด้าค่ะ ดูเข้ากับหน้ามากเลยนะคะเข้าหน้า
ค่ะเข้านามา
ประมาณไม่น่าเกิน140 ขวดอะครับ
นี่ค่ะมันเลย
ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผม ครับผม ครับผม
อ่ะพิธีกรฮะเดินนำฮะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะเอาเพิ่มปลูกให้ผมปลูก
ตอนนี้ memory จะเต็มแล้วนะฮะ <laughs> โอเคนะพิธีกรพูดอะไรหน่อยไหมฮะ
ก็ จบแค่นี้แล้วกันนะคะ
จบแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยงั้นขอพิธีกรรับเชิญพิษไอ้ นี่คนนี้สวัสดีครับพิธีกรรับเชิญนะสวัสดีครับ
มีอะไร
คุณไม่สนใจผมเลยละ
ถามมาสิอย่างนี้อะไร
คุณก็ต้องพูดดิครับคุณพิธีกรนะฮะ
โอ้ย ไว้ปากกาสีส้มมาไว้ไม่รู้จะได้
ดูดิแถวนี้มีดอกไม้ไม้นะ
นี่เป็นสวนนะฮะใช่ไหมเนี่ย ทรงเดชอาย นี่รายการเรานาทีเดียวเองนะเนี่ย
นี่นะคะนี่เป็นการให้อาหารหรือเปล่าวะ
<laughs> พิธีกรมั่นใจในตัวเองหน่อยฮะ
นี่เป็นการฉีดน้ำนะคะ
ครับฉีดเพื่ออะไรครับ
ฉีดยานะคะ เริ่มทำพิธีกรค่อยไขว่
คุณพิธีกรรับเชิญนะคุณทำพิธีกรหลักเราค่อยเผยนะครับ โอ้ว้าว
นี่จะคล้ายดอกพุทธรักษามากเลย
ซึ่งมันไม่ใช่นะฮะพิธีกรเรา
แต่พุทธรักษาจะเป็นสีเหลือง
โอเคพิธีกรเรามั่วได้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาลงนะฮะ ประจานนะครับ สวัสดีครับ
มีอะไร กล้วยไม้แถวนี้มีแต่แบบห้อยๆอะถ้าเป็นกล้วยไม้แถวสวนบ้านเรามันจะกลายเป็นแบบ วางบนทางมากกว่าแล้วมันก็จะใช้กะลามะพร้าว
นี่ก็ขายดอกพุทธรักษามากกว่าเดิมอีก
อีกแล้วนะครับ นะครับผมขอบคุณมากนะฮะ
ที่นี่เขาก็แปลกครับ แบบปลูกโอ้ยชอบปลูกแต่กล้วยไม้ตระกูลพุทธรักษา
<laughs> นะครับ ที่สุดเลยนะฮะ
อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นหญ้าแพรก
โอ้ใช่ไหม
หญ้าแพรก
ครับ เป็นอะไรที่น่าเชื่อถือนะฮะพิธีกรเราจบมา
เฮ้ย อันนี้จะเป็นว่านหางจระเข้
เชิญต่อเลยครับ
อันนี้จะเป็นต้นตะบองเพชรเราจะปลูกเยอะมาก
ปลูกในเมืองไทยเนี่ยเขตร้อนเนี่ย ถึงจะสั่งนำเข้าจาก
สวัสดีค่ะเรามาพบกันอีกแล้วนะคะ
สุดท้าย
ไม่ใช
<laughs>
่
ตอนนี้เราจะเดินยังไม่พูดนะครับเพราะพูดแล้วมันจะเริ่มไม่ค่อยมีสาระนะฮะ
อันนี้นะคะจะเป็นต้นมะนาวตอนเล็กๆเรา
นะครับ ต้นมะนาวนะฮะ
จะออกใบเยอะมาก ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ นี่ผู้ชมได้ความรู้เยอะนะครับ
ใช่แล้ว
สำหรับรายการนี้
นี่จะเป็นต้น
เซียตัวนี้สั่งนำเข้าจากต่างประเทศ
ผักตบชวา พอโตขึ้นอีกหน่อยเราจะปล่อยลงน้ำ
มีดอก
เออ
<laughs> ดอกของมันจะสวยมากอ่ะพระเทพของเรา
แต่ว่าบางตัวก็จะออกดอกเป็น ซึ่งสับปะรดจะต้องรออากาศที่เย็น
อันนี้สับปะรดเหรอครับ
ครับผมเป็นทีเรนเซียนะตัวนี้คือทีเรนเซีย
อ๋อนี่คือสับปะรดนะคะ
อ๋อนะครับพิธีกรเรามั่วนะฮะตอนนี้
นี่คือสับปะรด
ไม่กินไม่ได้สิ
แต่ไม่มีผลนะครับ
อันนี้เป็นเขาจัดเป็นทีเรนเซีย
นี่คือราก ของ นี่คือเม่นหรือเปล่า
มัน ไม่มีผลมีแต่ดอกเป็นช่อคือเป็นไม้ประดับตัวนี้จะเป็นไม้ประดับ
โอ้ โอ้ นะฮะตอนนี้เข้ามาแล้ว
จะมาดูอะไรกันนะที่เขาบอกว่าสีเขียวๆอ่ะตัวอะไรนะ
ตะกั่วแตนใบไม้ครับ
ตัวนะฮะประมาณ 9 ชิ้น
โอ้คนฉลาดอ่ะ
วันนี้อาจจะไม่มีผีเสื้อถุงทองเพราะว่าฤดูนี้หน้านี้จะไม่มีผีเสื้อถุงทองปรากฏสักเท่าไหร่นะครับผม มีถ้าเกิดเรามีโอกาสได้เห็น
ขออนุญาตนะฮะตากล้องขออยู่หน้านะฮะ
ใคร จำชื่อได้หรือว่าใครเจอตัวอะไรแล้วไม่รู้เนี่ยชี้ถามพี่ได้เลย
เอาเลยค่ะ
มีพวกในกลุ่มอาร์โทพอด
มีอาร์โทพอดมีอาร์โทพอดด้วย
ความหลากหลายแมงมุมในนี้ค่อนข้างเยอะพอสมควร อธิบายสักเล็กน้อยก่อนที่จะเดินไปดูตัวหนอนไปคร่าวๆก่อนนะครับ
ไหนอะ
สำหรับที่นี่เนี่ย
ไม่รู้
ผีเสื้อที่
เห็นไหมครับหนอนโออิชิฮะ
เห็นที่เลี้ยงที่บินอยู่ในนี้เนี่ยเป็นผีเสื้อที่พี่เลี้ยงไว้100%ก็คือ พี่จะปล่อยให้มันผสมพันธุ์กันใช่ไหมในนี้บินอยู่เสร็จแล้วมันเป็นเจอริงก็ได้จากนั้นมันก็จะไปวางไข่บนพืชอาหารที่พี่ปลูกไว้ในนี้แล้วพี่ก็จะให้